สวัสดีค่ะ วันนี้ครูบีก็จะพาเด็กๆมาร้องเพลงประกอบท่าเต้นยักเอวยักไหล่กันนะคะ รอบแรกครูบีจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วรอบที่สองก็จะเป็นท่าประกอบเพลง รอบที่สามเราจะมาทำท่าประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ยักเอวยักเอวยักไหล่ ตาชะไม้ยิ้มไปยิ้มมา ชักกะบุ๋มชักกะบุ๋มลันลา ชักกะบุ๋มชักกะบุ๋มลันลา จีบซ้ายจีบขวาลอยหน้ารำวง อ่า ต่อไปรอบที่สองเราก็จะมาทำท่าประกอบเพลงเลยนะคะ ยักเอวยักเอวยักไหล่ ตาชะไม้ยิ้มไปยิ้มมา ชักกะบุ๋มชักกะบุ๋มลันลา ชักกะบุ๋มชักกะบุ๋มลันลา จีบซ้ายจีบขวาลอยหน้ารำวง อ่ะ รอบที่สามเรามาทำไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ยักเอวยักเอวยักไหล่ ตาชะไม้ยิ้มไปยิ้มมา ชักกะบุ๋มชักกะบุ๋มลันลา ชักกะบุ๋มชักกะบุ๋มลันลา จีบซ้ายจีบขวาลอยหน้ารำวง สำหรับวันนี้ครูบีก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ